กระผมมางานสืบสานงานศิลป์ศิลปินแห่งชาติที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรม แล้วก็พาลูกศิษย์คนล่าสุดมาด้วยมาร้องเพลงคู่กัน3เพลงด้วยกันคือทำบุญล้มชาติน้ำนิ่งไหลลึกและน้ำพระทัยพระราชทานของสมเด็จพระเทพ อย่าท้อแท้ต้องต่อสู้ต่อไปอะไรมันจะเกิดก็ต้องให้เกิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ทุกยากลำบากลำบนกันไปทั่วหัวและแหงขอให้พระสยามเทวาธิราชบุรพกษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์จงปกปักรักษาประชาชนคนไทยพระสยามเทวาธิราชก็เหมือนเทวดาที่มาดูแลโลกมนุษย์ขอให้ช่วยดูแลศิลปินด้วยและคนไทยทุกๆคนที่อยู่ในประเทศไทยด้วย ขอได้รับความขอบคุณจากหัวใจอันแท้จริงจากชายเมืองสิงห์ด้วยจริงใจสู้ครับ